สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ผมมาเจอกันอีกครั้งนะครับกับการใช้งานโปรแกรม BricsCAD เราอยู่ในส่วนของเวอร์ชันเอ่อ BricsCAD สองพันยี่สิบสาม นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณในส่วนของบริษัท Digitech One จำกัดนะครับที่เราได้ใช้ในส่วนของ BricsCAD ในการ training และก็สอนน้องๆนะครับผมไป เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ เปิดที่ตัวซอฟต์แวร์ขึ้นมาก่อนนะครับ ใครที่อยากจะสอบถามรายละเอียดก็ฝากคำถามใต้คลิปวิดีโอมาได้นะครับ หรือเข้าไปดาวน์โหลดในส่วนของตัวทดลองใช้ก็ได้นะครับ ผมหน้าต่างการใช้งานเราจะเห็นประมาณนี้นะฮะนะครับผมอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงหลายคนสงสัยอยู่นะฮะว่าเอ๊ะมันต้องเปิดเข้าไปทีละโปรแกรมไหมไม่ใช่นะครับ มันเป็นลักษณะคล้ายๆกับ Workspace ที่ Standby ขึ้นมาให้เห็นว่าในซอฟต์แวร์ BricsCAD ซึ่งมันก็จะมีแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเนี่ยนะฮะ อ่าบางบางบางราคาก็อาจจะมี หนึ่ง ตัว สอง ตัวอยู่ในตัวซอฟต์แวร์ตัวนั้นนะบางราคาอาจจะมีทั้งหมดเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่าผมเข้าไปที่ตัว สองดี ก่อน เพื่อนๆน้องๆจะได้เห็น ผมอยากจะอธิบายตรงนี้ก่อนนิดนึงนะก่อนที่จะไปเริ่มในบทที่ สี่ กันสมมติผมเปิด New Drawing ขึ้นมาเนี่ยหน้าต่างการใช้งานจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ตรงเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีคล้ายๆกับเป็น Workspace อยู่ตรงนี้ฮะ เป็นคล้ายๆ Workspace เนาะเนี่ยฮะ อันนี้ก็จะมีรูปแบบของ สองดี อ่า อันนี้เป็น Workspace อันนี้เป็นในเงื่อนไขของการแสดงผล Workspace อยู่ตรงนี้ฮะ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้เนาะ อันนี้คือให้เห็นรายละเอียดนะครับในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ก่อนนะ อ่ะโอเค มาเริ่มกันในส่วนของบทที่สี่นะครับที่เราจะเรียนกันใครที่ตามกันอยู่ในส่วนของบทที่ สาม ก็เข้าไปดูได้นะฮะเข้าไปดูได้เนาะโอเค เริ่มต้นในส่วนของบทที่ สี่ กันนะครับ Open มาเลยนะครับ บทที่ สี่ ตัวแรกที่เราจะเรียนกันก็คือคำสั่งยางลบคำสั่งยางลบผมผมขออธิบายนอกเรื่องตรงนี้นิดนึงไอคอนเนี่ยในส่วนของ BricsCAD เนี่ยจริง ๆ แล้วใช้งานกับ AutoCAD ได้เนี่ยนะครับผมเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ เพียงแต่ว่าหลายคนอาจจะงงว่า เอ๊ะ ไอคอนเนี่ยมันไปอยู่ตรงไหนทำไมหาไม่เจอยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราเข้ามาที่เมนู draw เนี่ยอ่าไม่ใช่สี modify นะครับ จะหายางลบจะหาอะไรต่างๆทำไมหายากจัง คือปกติเนี่ย ต้องยอมรับแบบนี้ว่า แนวโน้มผมเข้าใจว่าแนวโน้มรูปแบบการดีไซน์ทางสถาปัตยกรรมในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยเขาพยายามทำให้มันกระชับมากขึ้น อ่ะโดยปกติ Erase ใช่ไหมเราพิมพ์ e นะครับพิมพ์ e นะฮะ นี่นะฮะ มันก็จะมีคำสั่งยางลบอยู่แล้ว แน่นอนนะครับคำสั่ง erase เนี่ยหรือคำสั่งยางลบเนี่ยมันก็สามารถใช้ได้จากแป้นคีย์บอร์ดด้วยเหมือนกัน อ่ะไปลองดูนะครับ ผมคลิกไปที่ชิ้นงานนี่นะครับแล้วผมกด delete เห็นไหมครับ ผมคลิกที่ชิ้นงาน ผมกด e enter ครับ หายเหมือนกันเห็นไหมฮะ ดังนั้น erase หรือ delete ใช้งานเหมือนกัน ทีนี้มาดูหลักการการ select ชิ้นงาน การ select ชิ้นงาน ถ้าสมมุติว่าเราพิมพ์ e นะครับ กด enter ไปนะครับ ตรงนี้นะครับมันถ้าในโปรแกรมของทาง Autodesk นะส่วนใหญ่จะใช้คำว่า select object แต่คำว่า entity เนี่ย entity หรือ entity เนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังถกเถียงกันอยู่ว่าจะใช้คำจำกัดความของตรงนี้ว่าอย่างไรนะครับ ในส่วนของการดีไซน์ตรงนี้นะครับ เพื่อน้องๆจะได้ไม่งง ไม่ต้องไปเปิดหาคำศัพท์มาหรอก ยังถกเถียงกันอยู่เลย <laughs> นะฮะว่าจะใช้คำจำกัดความแบบไหนผมผมแนะนำว่าให้มองว่ามันเป็นชิ้นงานคุณลักษณะนะครับ หรือรูปแบบเอาประมาณนั้นแหละนะครับผมอ่ะจากนั้นคุณก็คลิกชิ้นงานนะครับ ลักษณะการเลือกชิ้นงาน ถ้าคลิกซ้ายหนึ่งครั้งเลื่อนเมาส์ลงมานะครับ แบบนี้นะฮะเรียกว่า crossing นะครับคุมชิ้นงานนะครับ ถ้าแบบนี้เรียกว่า Windows เข้าไปดูใน option ได้ แต่ไม่ต้องถึงขนาดต้องเข้าไปดูหรอกครับ ผมจะสรุปให้เลยคือ ถ้าคุมแบบนี้ crossing เนี่ยนะฮะติดตัวไหนเอาหมด ถ้าคุมแบบนี้ เอาเฉพาะตัวที่คุมมิดนะ เช่น ผมคุมมาแบบนี้ สังเกตดูนะครับ ติดตรงวงกลมครึ่งหนึ่งนะครับ คลิกขวาหายไปนะ Space Bar ผมคุมแบบนี้ฮะ สังเกตดูนะ ติดนะครับ ไอแถบวงกลมเนี่ย คุมมิดแค่สองตัว คุมไปแบบนี้ มันจะเอาเฉพาะตัวที่คุมมิดนะฮะ ประมาณนี้นะ อันนี้เข้าใจรูปแบบการ select งานก่อนใน BricsCAD เมื่อเราได้ แคด นะครับ ไม่ต้องซีเรียสเนาะติดปัญหาอะไรถามเข้ามาใน BricsCAD Thailand ของทาง Facebook ก็มีนะครับผมหรือทาง Channel นะครับ Learning Online ก็มีนะครับ เปิดโอกาสให้น้องๆ หลายๆ คนหรือทางบริษัทที่เริ่มใช้งาน BricsCAD นะครับ สบายใจได้ เราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับผมไปดูคำสั่งที่ สอง กันนะครับ Copy ฮะ Copy อืมไปดูกันนะ Copy ก็เหมือนกันนะครับ มี สอง ตัว เป็นการ Copy แบบ Array กับ Copy ธรรมดา ไปดู Copy ธรรมดาก่อน เลื่อนเมาส์ไปคลิกชิ้นงานที่มีการกรุ๊ปไว้นะครับ คลิกแบบนี้ปุ๊บนะครับ แล้วสามารถพิมพ์ C O นะครับ C O กด Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ นี่อ่าแล้วคุณไปคลิกที่ชิ้นงานใหม่ เมื่อกี้ผมออกไปคลิกขวานะครับ คลิกซ้ายเสร็จคลิกขวา แต่ที่จุดตรงนี้นะครับ หาสัญลักษณ์ที่มันขึ้นเป็นสามเหลี่ยมครับนี่ฮะ แล้วคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เอาไปวางเลยนะครับ นี่ นี่ นี่นะครับ กด Escape ออกไป ชิ้นงานก็จะออกไปแบบนี้ กด Space Bar แล้วเลือกชิ้นงาน คลิกขวาแตะที่ตรงนี้ครับ จากนั้นพิมพ์ A Enter หรือกด Array ใส่ค่า แปด ครับ Enter ไป แล้วเลื่อนมองมาที่ระยะที่กำหนดวางครับ มันก็จะวางชิ้นงานแบบนี้ฮะ นี่นะครับ โอเค ผมสาธิตให้ดูแบบนี้นิดนึง ผมคุมชิ้นงานแบบนี้นะครับ นี่ แล้วพิมพ์ C O Enter ครับ ลากลงมาครับ แบบนี้ครับ กด Escape ไป ผมเปิดโหมดแสดงผลโดยเปิด Alter Mode เนาะ หรือ เอฟ แปด นั่นแหละนะครับ คุมชิ้นงานไว้แบบนี้ Ctrl C O นะครับ Copy นะฮะ ไม่ใช่ Ctrl C O สิ พิมพ์ C O Copy นะครับ แล้วก็ขยับมาพิมพ์ A Enter นะครับ ใส่ สี่ Enter แล้วก็ใส่ หนึ่ง Enter นะครับ กด Escape ออกไป ชิ้นงานจะถูกขยับออกไปในทิศทางนี้ สี่ ชิ้นงานโดยมีระยะห่างเท่ากับ หนึ่ง เมตรครับผม นะ ประมาณนี้นะครับผม โอเค ไปดูคำสั่งถัดไปครับ Mirror อืม Mirror นะครับ M I นะครับ M I นะครับ Mirror ก็เราสามารถคลิกที่ชิ้นงานตัวนี้ นี่นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ หรือเลื่อนมองมากดที่ Mirror ก็ได้ ผมอยากให้น้องๆ โฟกัสไปที่คีย์ลัดก่อนนะครับ โฟกัสไปที่คีย์ลัดจะได้ไม่งงนะครับ M I กด Enter นะครับ โบก็ให้ ผมจะพลิกกลับมาเหมือนตัวอย่าง หาจุดอ้างอิงที่เป็นจุด center คลิกซ้ายเลื่อนเมาส์ลงมาครับ แบบนี้นะฮะ จะสังเกตว่าผมยังไม่ได้ล็อกในส่วนของ Alter Mode นะ แต่เพื่อนๆน้องๆดูแบบนี้ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราเปิดในส่วนของอ่าพวก Snap นะครับ รวมถึงในส่วนของอ่าเส้นล่างนะ พวกคำสั่งเส้นล่างไว้เนี่ย โดยส่วนใหญ่นะครับ มันจะเหมือนกับหนืดมือ เห็นไหมนี่หนืดมือนะครับ ถ้าเรามือนิ่งๆ ก็ไม่ต้องไปเปิดในส่วนของ Alter Mode นะครับ ถ้าน้องๆเลื่อนมองมาตรงๆแบบนี้นะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะวางชิ้นงาน มันก็จะวางชิ้นงาน ถ้าคลิกขวาก็จะออกไปเลย แต่สังเกตดูนะ ย้อนดูนิดนึง ผมเคยบอกว่าบรรทัด command line เนี่ย มันก็ action ค่าบางอย่างขึ้นมาเหมือนกัน คลิกที่ชิ้นงานคลิกขวา แตะที่ตรงนี้นะครับ เลื่อนเมาส์ลงมาครับ นี่นะฮะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง เนี่ยฮะ มันมีคำว่า delete original entity เห็นไหมคล้ายๆกันใน AutoCAD นั่นแหละ AutoCAD มันก็จะมีมีคำว่า erase source object ใช่ไหมครับ คือ yes กับ no เหมือนกันนะฮะ ถ้าคุณกด yes นะครับ ถ้าคุณกด yes ตรงนี้นะครับ มันก็จะลบชิ้นงานที่อยู่ฝั่งนี้แล้วก็พลิกมา ถ้าคุณกด no นะครับ ซึ่งมันจะเป็นค่า default เป็นค่าเริ่มต้นเนี่ย มันก็จะวางชิ้นงานในลักษณะนี้ฮะ ลองฝึกเล่นดู ส่วนตัวอื่นที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ถ้ากลัวงงก็อย่าเพิ่งไปทำมัน หรืออยากหรือมีคำถามก็ถามมาได้นะครับผม ไปดูข้อที่ สี่ กัน offset นะครับ O offset มาดูหลักการการ offset นะครับ ก็พิมพ์ O นะฮะ enter ไป ป้อนค่านะครับ ระยะห่างนะครับ ค่า toast toast point เนี่ยนะครับ มันเป็นค่าที่กำหนดไว้ อ่ะ ผมใส่ สี่ กด enter นะครับ โบก็ให้ ขยับออกมานะครับ สี่ สี่ เห็นไหมหลักการอันเดียวกันกับ AutoCAD ครับ offset นะครับ O offset ก็ไอคอนประมาณนี้นะฮะ อย่างที่บอกว่าผมผมอาจจะถ้าตัวไหนที่ผมอธิบายไปเร็วก็จะเน้นในส่วนของคีย์ลัดเนาะประมาณนั้นนะครับผมในแบบฝึกหัดอื่นๆอาจจะมาพูดถึงไอคอนกันก็ได้นะครับสำหรับใครที่ไม่ถนัดพิมพ์จากคีย์บอร์ดนะฮะอ่ะไปดูในส่วนของคำสั่งที่ ห้า กันก่อน ห้า หก นะครับ ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย ห้า หก เจ็ด เนี่ย มันจะมีคำสั่งรวมกันอยู่ ไปดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวนี้คือ array นะครับผม array ผมให้ดูไอคอนตัวนี้ด้วย นี่ครับ rectangular polar path ครับ rectangular polar path อ่ะดูตัวแรกก่อน rectangular คลิกที่ rectangular เลย คลุมชิ้นงานแบบนี้ครับ คลิกขวา มันจะจำลองชิ้นงานขึ้นมา กรณีนี้ผมจะพาน้องๆย้อนเวลากลับไปที่ AutoCAD Classic มันจะต้องมีการป้อนค่าก่อนนะครับ จะต้องมีการป้อนค่าก่อนนะฮะ ผมผมขอ escape ออกไปนิดนึงเนาะอ่ะผม Ctrl Z กลับมา เราเห็นนะครับ เราจะเห็นว่า CAD Classic เนี่ย ไม่ได้มีหน้าต่างขึ้นมาในลักษณะนี้นะฮะ ไม่ได้มีหน้าต่างให้ป้อนค่าเหมือน Drafting and Annotation นะ คือตรงนี้อ่ะมันจะโชว์ที่บรรทัด Command Line เลยครับ อ่ะ ลองดูใหม่ ผมเลือกที่ Rectangular คุมชิ้นงาน คลิกขวา มันจะโชว์ที่ตรงนี้ฮะ ดังนั้นตรงนี้แหละต้องจำอ่ะ ถ้าอยากจะทำตามตัวอย่างที่เห็น มีคอลัมน์ทั้งหมด สิบ ในแนวตั้ง แนวนอนมี สาม ระยะห่าง between ของคอลัมน์คือ สาม between นะครับ distance เนี่ยของ row เนี่ยคือ สิบ อ่ะโอเคนะจำแค่นี้นะครับ ทีนี้มาดูคีย์ลัด col นี่คือแนวตั้ง row นี่คือแนวนอน คือที่ต้องให้เห็นแบบนี้เพราะว่ามันจะมีค่าอื่นๆที่ซ้ำๆกัน ดังนั้นเลือกคลิก ยกตัวอย่างเช่น ผมจะเลือกคลิกที่คอลัมน์ กดเข้าไปนะครับ คุณจะใส่กี่แถว อ่ะ ผมใส่นะครับ สิบ แถวแล้วกัน กด enter ไป ระยะห่าง distance between เนี่ย เท่าไหร่ เมื่อกี้ผมบอกไปแล้ว สาม กด enter ไป เมื่อครบ loop มันจะย้อนกลับมาแล้วเรากดไปที่ row นะครับ ผมใส่ สาม enter between เท่าไหร่ ผมใส่ สิบ นะครับ อ่า เห็นไหมฮะ เมื่อเรากด enter ไปอีกหนึ่งครั้งก็คือออกจากคำสั่งนี้ นี่นะครับ คือออกจากคำสั่งนี้ ถ้าต้องการจะแยกชิ้นงานก็กด export แค่นั้นเองนะครับ นะ export นะ แต่ถ้าคุณดับเบิลคลิกเข้าไป ก็หมายความว่าคุณอาจจะเข้ามาแก้ไขแถวในแนวนอนแนวตั้งก็ได้นะครับผม อ่ะ ประมาณนี้ทีนี้ มาลองฝึกในส่วนของการเอาคำสั่งนี้ไปใช้งานในลักษณะสายงานโยธาสถาปัตย์กันนะครับ ผมไปที่ Rectangle คุมชิ้นงานนะครับ แบบนี้ฮะ คลิกขวาครับ เลือกคอลัมน์ก่อนครับ นี่นะครับ มีทั้งหมดกี่แถวในแนวคอลัมน์ หก ใช่ไหมครับ หก enter ระยะห่างเท่าไหร่ สี่ นะครับ นี่ฮะ แล้วกดที่ row นะครับ เท่าไหร่ครับ นะครับ สี่ ใช่ไหมครับ สี่ นะฮะ enter ระยะห่างเท่าไหร่ครับ สี่ ครับ enter ออกไปครับ และ enter อีกครั้งเพื่อออกจากคำสั่งนะครับ การวางนะครับ ฐานรากเสาฐาน อาร์ เอฟ หนึ่ง เอฟ ซี เนี่ยของงานอาคารพาณิชย์ก็จบ เห็นไหมอ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างตัวแรกของการใช้งาน Rectangular Array กัน เบรกกันสั้นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน ไม่อยากให้ไปยาวนะครับ อย่างที่บอกเงื่อนไขการสอน อยากให้น้องๆสามารถพิมพ์หาง่ายๆ ผมจะใส่เป็นคีย์ลัดไว้ในช่อง CAD Exclusive ด้วยใน YouTube ด้วย เวลาน้องๆเข้ามาก็จะได้หาได้นะครับ ทีนี้เราสามารถแลกเปลี่ยนในส่วนของความรู้ มีคำถาม มีคำแนะนำ มีคอมเมนต์อะไรต่างๆ สามารถเข้าไปได้นะครับ จุดแรกก่อน Chanel Learning Online น้องๆ ถ้าอยากจะดูวิดีโอต่างๆ เข้าไปตรงหัวข้อ Playlist ตรงนี้ สามารถกดเลื่อนหาได้เลยนะครับ ผมมี BricsCAD สอง ดี นะครับ ไว้ให้น้องๆ ได้ลองเข้าไปศึกษากันนะครับ ในส่วนของ Chanel Learning Online ในส่วนของ Facebook เราจะมีเพจเพจนะเป็นเพจนะฮะ BricsCAD Thailand น้องๆ ก็สามารถเข้ามาดูได้นะครับว่าอันไหนที่ผมสอนและมีการอัปโหลดลง หาอะไรไม่เจอถามในนี้ได้ ใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยด้วยกันนะครับผม ประมาณนี้นะ ติดปัญหาอะไรถามได้นะครับผมหรือใครสนใจจะเรียนในส่วนของคอร์สเรียนส่วนตัวทางไกล ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ไอ ดี Line A ตัวเล็ก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง หรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า ศูนย์ เก้า แปด แปด หก หนึ่ง เรียน จนกว่าเราจะพอใจก่อนนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่า training ท่าน training คนนั้นนะเทรนเนอร์คนนั้นเนี่ยสอนคุณโอเคไหมนะดูรูปแบบการเรียนการสอนของเขาก่อน ค่อยลงเรียนนะครับผมประมาณนั้นเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอตอนถัดไปสวัสดีครับ